สำหรับการแนะนำคำในการจเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ก็ยังจะไม่พูดถึงมหาสติปัฏฐานาสูตรทั้งสี่เพราะว่าถ้าจะพูดไปก็เกรงไปว่าความสมบูรณ์แบบในการปฏิบัติของบรรดาท่านทั้งหลายจะไม่ครบถ้วน มาจากอิทธิบาทสี่ซึ่งมีความกำลังสำคัญในการทำทุกอย่างคำว่าอิทธิบาทสีน่นี่คิดว่าท่านหลายยังไม่ลืมอิทธิบาทสี่เป็นคุณเครื่องที่ให้ความสำเร็จแก่ท่านทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมหากว่าท่านเป็นชาวบ้านจะประก,กอบกิจการงานใช้กำลังอิทธิบาทสี่เข้าช่วย เป็นอันว่ากิจทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีผลสำเร็จตามความประสงค์ทุกประการไม่มีอะไรบกพร่องจะได้ผลสมบูรณ์แบบจริงๆอันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจงรักษาไว้เป็นสมบัติสำคัญนันทางจิตขอทวนอีกครั้งหนึ่งว่าอิทธิบาทสีก็คือหนึ่งชั้นทะความพอใจในกิจที่เราจะพึงทา <c oughs> สองวิทยะความเพียรในการต่อต้านอุปสรรคสามจิตตะเอาจิตใจจดจ่ออยู่เสมอในกิจที่เราะจะพึงทําไม่ละเลย <c oughs> ไม่ไม่ทำจิตเห้หนห่างไม่พลัง้งไม่เผลอจดจ่อจ้องอยู่เสมอว่าเราจะทําสิ่งนี้ให้ได้ใน,นก็สีวิมังสาก่อนจะทำอะไรทั้งหมดใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครัวเสก่อน ให้ทราบว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะมีผลดีผลชัว่วเปประการใดแล้วก็เลือกเอาในสายเฉพาะที่มีผลดีเท่านั้นไม่เลือกที่ในสายที่มีผลชัว่วนี่ถ้าดีบาสีมีครบถ้วนแล้วก็จรณะสิบห้าประการของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะครบถ้วนด้วยแล้วก็สามารถจะควบคุมบาร,รมีทั้งสิบประการให้ทรงตัว อาการดังสามอย่างที่กล่าวมานี้ขอบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายจงทรงให้ครบให้ทวนอย่าให้บกพร่องเป็นขาดแต่ขืนปล่อยให้บกพร่องแล้วท่านก็จะเสียใจมากตั้งนี้เพรา่อไรพรู้ว่าถ้าปล่อยให้อาการนั้นสารนบกพร่องความสำเร็จต่างๆที่ท่านต้องการจะไม่มีผลเลย เป็นพระก็จะไม่มีผลในด้านความเป็นพระเป็นรารวาก็จะไม่มีผลในการงานที่ท่านจะพึงทำเป็นอันว่าต้องพยายามควบคุมให้ทรงตัวแต่ได้ว,ว่าการเจริญพระกรรมาฐานเพื่อการบรรลุมรรคผล คำว่ามรรคผลนี้ก็ไม่ได้เกณฑ์ว่าจะต้องให้ท่านเป็นพระโสดาบันพระสกิกาคามีอนาคีอนาคามีและพระอราหันเสมอไปแต่วความตั้งใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ควรจะตั้งใจอยู่ในเกณฑ์นั้นว่าเราต้องการผลสูงไม่ต้องการผลต่ำ เพราะทำอะไรถ้าไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีอารมณ์ตั้งใจที่เรียกกันว่าอธิษฐานบารมีทำแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทํา <c oughs> เหมือนกับคนเดินทางถ้าเราออกจากบ้านแล้วก็คิดว่ามันจะไปไหนก็ช่างไปมันส่งเดชไปแต่วันเนี้ยไปเรียกว่าไปส่งอย่างนี้ผลมันก็ไม่ดี มันจะดีไ,ได้ยังไงบรรดาท่านทั้งหลายเพราะว่าไม่การไปไม่หาจุดหมายปลายทาง <c oughs> มันจะจุดเข้าถึงจุดหมายปลายทางที่ดีไม่ได้ถ้าเรามีเจตนาเจาะจงว่าวันนี้เราจะไปไหนแล้วก็เราต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้อย่างนี้การเข้าถึงจุดนั้นก็เข้าถึงได้เร็ว <c oughs> ก็นี้มีประมาณชั้นใดในการเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกันเราก็ต้องมีการตั้งใจไว้ก่อนว่าตั้งเกณฑ์ไม่ให้สูงเกณฑ์อันดับแรกที่เราตั้งไว้ก็คือพระอรหรันต์ื่อเราบทมาความนี้เราต้องการความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่บทศัก์แต่ว่าบท ไม่ใช่บทตามประเพณีแต่คิดว่าสวดสักตะวบทบทตามประเพณีก็มีหวังอเวจีมหานรกไม่มีทางรอดเพราะว่าพระเราหนี้แม้แต่พระด่าพระเท่านั้นอย่างสวนมชฉาเป็นพระอยู่แต่ว่าเธอมีพระไม่เป็นพระไม่สำรวม ชอบด่าพระด้วยกันเท่านี้เธอตายลงไปแล้วก็ไปเกิดในเวจีมหานรกนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ซื้อพระแล้วนี่บาปก็บาปหนัก <c oughs> ถ้าจะมีบุญก็มีบุญหนักเจนั้นในเมื่อการตั้งใจของเราก็ตั้งว่าให้หนักคือตั้งเอาอารหันเลยเมื่อบวชคราวนี้เราต้องการเป็นพระอรหรันต์ เมื่อตั้งใจไว้สูงเหมือนกับเราขึ้นต้นไม้หรือว่าเดินทางไกลขึ้นต้นไม้เราต้องการขึ้นให้ถึงยอดแต่บังเอิญมันไปหมดแรงจริงๆถ้าไม่ถึงยอดอย่างต่ำที่สุดมันก็ถึงครบค่าครบข้างล่างคือกิ่งใหญ่ข้างล่างเป็นอันว่าเราก็มีโอกาสได้ขึ้นถ้าเราจะคิดว่าเอาขึ้นมันส่งมันจะขึ้นได้หรือไม่ได้ก็ช่างขึ้นมันส่ง นั่นดีไม่ดีก็แต่กายเหนื่อยเปล่าอยู่ข้างล่างเท่านั้นเพราะขาดวิริยะอุสาหะข้อน,นี้มีประมาณชัน้นใดการเจริญกรรมฐา,านในการบทพระก็มเมืนกัน <c oughs> <c oughs> ผมขอ,อนำแบบฉบับเก่าๆที่ท่านพระโบราณาจารย์ท่านเขียนคำขอบรรปาชาไว้ว่านิพานัสสะสัจิกิริยายะเอตังกาสวาวังกะเหตวา บางทีท่านจะบอกว่าสมัยนี้เขาไม่ใช้แล้วจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามมันก็มีความจำเป็นถ้าเราไปนิยมตามที่บุคคลที่เขาไม่ใช้นะั่นแสดงว่าเรามันจะตามไปตามเขาให้ถือความมุ่งหมายเดิมไม่ว่าการบวชเข้ามานี้ท่านแปลว่าข้าพเจ้าขอรับข้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งะนิพันธ์ นี่เดิมที่เดียวการอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเขามีความมุ่งหมายอย่างนี้นี่ในเมื่อเก่าเขามีความมุ่งหมายอย่างนี้เราก็ควรจะปฏิบัติตั้งใจตามบุคคลชั้นเก่าไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าบทไม่ใช่สักแต่ว่าทำกันอันนี้การบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาครั้งหนึ่งบรรดาพระเถรหลายจะเข้าไปในปา่า มาเรียนกรรมฐา,านจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตามสมัยโบราณท่านทำอย่างนั้นนะท่านไม่มานั่งรับคำสอนเหมือนเราฟังกันอยู่วันละสามสี่ครั้งแบบนี้ท่านฟังกันครั้งเดียวว่าฟังครั้งเดียวฟังแล้วก็จำจำแล้วก็เข้าไปปฏิบัติในป่าปฏิบัติให้ได้มักได้ผลออกมาเลย แต่ความจริงวัดเราเนี่ถ้าเหมือนจะคิดว่ามันไม่ใช่ป่ามันก็คล้ายป่าป่าก็มีเสียงนกเสียงกามีธรรมวิเวกมีกายวิเวกวัดของเราจริงๆนี่มก็มีความสงบสง,บสงัดพอเพราะเสียงจากวิทยุเสียงจากขยายเสียงอะไรต่ออะไรของเราเนี่เสียงบทเสียงเพลงของเราเนี่ยไม่มี เวลาพักเจการฟังคำแนะนำแล้วก็มีอาการเงียบสงัดจะมีอยู่บ้างกับเสียงสุนัขเห่าสุนัขขอนนี่เราก็ต้องคิดว่าถึงในป่าในป่าจะมีเสียงนกเสียงกาอยู่ตลอดเวลาเล้วก็ทำความดีกันได้นั่นเราก็ได้เปรียบกว่าพระที่เข้าป่าพระที่เข้าป่าต้องยุงกินต้องดิ้งกัดที่นั่งที่นอนก็ไม่สะดวกอาหารก็ไม่สะดวก แต่ก็ท่านก็สามารถทำความดีกันได้เราอยู่ในสถานที่ดีกว่าท่านมีโอกาสดีกว่าท่านนั่งสบายกว่านอนสบายกว่าอาหารการบริโภคก็ดีกว่าสถานที่ก็ดีกว่าแต่ถ้าบาังเอิญเราทำดีไม่ได้ก็น่าสลดใจอย่างยิ่ง เขาแสดงว่าเราเป็นอภาภัพพระบุคคลเป็นบุคคลที่หาความเจริญอะไรไม่ได้นี่ก็ขอพูดต่อไปว่าเมื่อพระไปเรียนพระกรรมฐานจากพระพุทธเจา้าความจริงท่านไม่ได้สอนมากท่านสอนเล็กๆในน้อยเท่านั้นนับตะวันพรุ่งนี้ไปท่านศึกษาจากพระอริยสงฆ์คนดีเขาศึกษากันขนาดไหนแล้วในที่สุดท่านหลายเหล่านั้นเข้าป่าชัด กลับออกมาแล้วไม่ทันกลับก็เป็นอาหาหันกันเลยนี่มีกันอยู่มากและลีลาแห่งการเจริญพปะกรมรมฐานนี้เข้าถึงผลบรรดาท่านสาธุชนและพิสุสมณรน,น,นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเวลาก่อนที่จะอธิบายเรื่องพระกรมรมฐานท่านจะเข้าใจจะได้รับฟังบุคคลตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นอนันว่าเมื่อพระไปศึกษาพระกรรมฐา,านจากพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็สอนไม่มากนิดนิดหน่อยหน่อย,อยพอเข้าใจบันดาแล้วบรรดาพระทั้งหลายลาพระพุทธเจ้าจะเข้าป่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจะไปหาภาษาลีบุตรก่อนเมื่อพระเข้าไปหาภาษาลีบุตรแล้วภาษาลีบก็ถามว่าถ้าเธอไปในแดนไกล ถ้าชาวบ้านก็ถามว่าเธอบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเธอบวชเพื่ออะไรเธอจะตอบเขาว่าอย่างไงบรรดาพระท่านหลายผู้นั้นก็จนใจไม่ทราบว่าจะตอบว่ายังไงพระสารีบุตรจึงได้สอนว่าถ้าบางเอิญมีใครเข้ามาถามเธออย่างนั้นขอเธอท่างหลายจงตอบเขาว่าเราบวชเพื่อความดับไม่มีเชือ้อ นี่ก็หมายความว่าการดับกิเลสไม่ให้หมดหมายความดับให้หมดให้สิ้นไม่มีเชื้อเหลือหมายถึงความเป็นพระอาหารหันต์นี่เป็นอนวุวาพระโบราณอาจารย์หรือต้นเขตแห่งพระพุทธศาสนาท่านมีความมุ่งหมายกันอย่างนี้เรื่องการบวชเข้ามานี่ท่านมุ่งความเป็นพระอาหารหันต์เป็นสําคัญ ฉะนั้นคําขอบรรฑชาในสมัยนั้นจึงมีคําว่านิพานาสสัจจิกิดียายะเอตังกาสาวังกะหตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวะพัดให้แจ้งเพื่อทำเพืพพ่อข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวอพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งผนิพัน์ นี่เดิมท่านว่ากันมาอย่างนี้นะแต่สมัยนี้ท่านเปลี่ยนไปท่านแปลงไปก็อย่าเปลี่ยนอย่าแปลงกําลังใจคําขอบรรพชาไม่สําคัญสําคัญที่ความมุ่งหมายของจิตของเราเท่านั้นนี่พูดถึงความมุ่งหมายแล้วก็มาพูดกันต่อไปในคราวนี้ก็หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติเพื่อการต้องการให้เข้าถึงมรรคผล องค์สมเด็จพระทศพลบรมาศาสดาได้ทรงแนะนำกับท่านปัญญวคีหรฤาษีทั้งห้าที่ป่าอิติอิสิตนะมฤคกทายวันเพราะว่าในสมัยนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิิตมานเลิกจากการทรมานกายเมื่อสมเด็จพระจอมไตรหันเข้ามาบริโภคอาหารเพื่อร่างกายมีกำลัง เพราะว่าพิจารณาแล้วว่าการทรมานกายนี้พระองค์ทรมานมาถึงหปีร่างกายสูบหอมอดอาหารอดกลั้นไม่ค็กลั้นกลั่นใจกลั้นลมให้ใจเอาลิ้งกดเพนดานฟันกัดฟันเข้าไว้กลั้นลมให้ใจอย่างหนักอาหารก็อดเจอทั่งร่างกายสูบหอมเอามือลูบกับขนร่วงออกมาตามมือ พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทำอย่างนี้ถึงหกปีไม่สำเร็จมรคนอาศัยที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงบำเพ็ญบาร,รมีมาเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าฉะนั้นอำนาจบาร,รมีเดิมจึงโดนบันดาลให้องค์สมเด็จพระวิชิตมาน พิจรารณาเห็นว่าการพิจรารณาทรมารนทรมานกายอย่างนี้ไม่เหตทางสําเร็จมรคลแน่พราามทั้งหลายที่ทรมารกายไม่เสมอเท่าเราเราทํายิ่งกว่ามากเจนั้นองค์สำเร็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงคิดว่าผลแห่งการมรุมาผลหน้าครัวจะอยู่ที่กำลังใจไม่ใช่มาฝึกกันที่กาย เอเจนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงหันมาเสวยพระกยาหารเวลานั้นท่านปัญจวิคีหรือสีทั้งห้ามีท่านอัญญาโคนัญญะท่านวัปปะท่านนามะก่อัญญาโคนัญญาวัปปะอัสสชิท่านมหานามและใครท่านอะไรนะเป็นนามาหาท่านในกัน เห็นว่าพระองค์สมเด็จประสงค์ทันมากมากโดยอาหารไม่ปฏิบัติตามแบบตามคนนี้ไปปล่อยองค์สมเด็จพระจอมไตรยอยู่แต่พระองค์ียวต่อมาเมื่อพระองค์สวยพระกยาหารมีกำลังดีแล้วองค์สมเด็จพระบทีแก้วเข้าไปที่ใต้ต้นโพธิ์คนดีมีพรามเอ,อาหญ้าคามาถวายแปดกรรม สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามารับยาคาแล้วก็ปูลงไปดีโคนต้นโพนั่งหันหลังพิงต้นโพหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกทรงตั้งจิตอดีฐานว่าวันนี้ถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเลือดเลืเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามที เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาดอารมณ์อย่างนี้ขอท่านประโยคาววจรทั้งหลายโปรดรักษากำลังใจตามนี้เพราะว่าการบรรลุมรรคผลในศาสนาพองค์สมเด็ดปรปจินนสีอยู่ในจุดที่เรียกว่าเราไม่สนใจกับร่างกายแม้ร่างกายมันจะตายก็เชิญ เราต้องการความดีนี่จุดนี้ขอบรรดาท่านั้หลายจนจำาให้ดีเพราะในคืนวันนั้นเองเคือแบ่งเป็นสามยามยามแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจเจ้าก็ทรงได้อุเพเณีวาสา,านุสติญาณคือระลึกชาติได้ยามที่สองในจุตูปปาติญาณหรือทิพยุขุญานรู้ว่าการตายและเกิดของสัตว์ ว่าสัตว์ที่เกิดมานี่ทั้งหมดเดิมทีมาจากไหนคนและสัตว์ที่ตายไปแล้วตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนยานี้เป็นต้นตอนที่สามยานที่สามองค์สมเด็จพระทศพลบรรลุอวิเศษสมาสมพุทิยานคือทำอาสวัชกิเลสให้หมดสิ้นไปหลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรก็มานั่งพิจารณา ว่าธรรมที่เราบรรลุนี่ลึกซึ้งกัมเพลภาพมากยากที่บุคคลจะพึงบรรลุตามได้ท้อพระไทยแต่อาศัยที่พระองค์ทรงเป็นพระสัพพันยูสมเด็จพระบระมครือก็ใช้อำนาจกำลังยานทราบว่าคนในโลกนี่มีกำลังอย่สี่ชั้นด้วยกันกำลังข้นจิต หนึ่งอุคติตันอยูมีปัญญาดีมากแนะนำเพียงหัวข้อย่อๆก็สามารถจะบรรลุมรคลได้สองวิปติตันอยู่คนประเภทนี้ปัญญาสามลงนิดหนึ่งเมื่อแนะนำหัวข้อ,อยังไม่เข้าใจต้องอธิบายจึงจะบรรลุมรคลได้สามเนยยะคนประเภทนี้จะสอนให้บรรลุมรกรุผลไม่ได้ แต่ว่าจะสอนให้เข้าถึงสรสนาคมทรงศีลได้สี่ประทับประมะคนประเภทนี้ใช่อะไรไม่ได้เลยเมื่อพระองค์ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณแล้วองค์สมเดพพ็จพระบัณฑิตแก้วก็มาพิจารณาว่าใครหนอควรที่จะรับพระธรรมคำสั่งสอนเป็นครั้งแรกแล้วก็บรุมคผลสมเด็จพระทศพลก็ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าท่านอาราราดาบทและทักกันดาบททั้งสองท่านนี้ถึงเปอาจารย์สอนเรามาถ้าฟังปรมเทสนาของเราเพียงจบเดียวก็จะได้บรรลุอรหันต์แต่เมื่อองค์สมเด็จประสงทันพิจารณาไปก็ทราบว่าอาจารย์ทั้งสองตายไปเส็แล้วเวลานี้ไปอยู่ในพรอในอรูปภพผมก็ได้สมาบัตรแปด ท่านจึงคิดว่าโอนหนออาจารย์ขเราชิบหายจากความดีเสร็จแล้วไม่สามารถจะบรรลุมาผลได้พิจารณาไปทีก็ทราบว่าท่านปัญจวคีรอสีทั้งห้ามีทานญากคนัญะเป็นต้นมียันทันญากนลัญะทันวัปปะทันมหานามท่านอัศจิ เป็นอนุวาทันปัญญากีฤาษีทั้งห้านี้ถ้ารับพระธรรมเทศน,นาของเราจะมรุม,มาคผลสมเด็จพระทศพลจึงได้ทรงพิจารณาว่าท่านทั้งห้านี้อยู่ที่ไหนก็ทราบว่าอยู่ที่ป่าอิดิสอีสิปตนะมริขทายวันแขวงเมืองพาราณสีสมเด็จพระมาหามุนีจึงทรงเสด็จไป ออเล่ารัดรัดเวลามันน้อยเมื่อเข้าไปแล้วบรรดาท่านปัญญวักคีฤษีทั้งห้าที่แรกก็นัดหมายกันว่าจะไม่ต้อนรับเมื่อเข้าไปแล้วก็ลืมความเดิมต้อนรับท่านตอนนี้องค์สมเด็จพระสงฆ์ทันบรมศาสดาที่ได้ทรงสแสดงว่าธรรมเทศนาว่าท่านทั้งหลายที่เราเรียกก้นว่าสแสดงธรรมจักมนขอตัดมันจะขอเรื่อง ตอนสำคัญว่าเวลาที่จะเจริญให้เข้าถึงมรรคถึงผลที่เรียกกันว่าโมฆะธรรมคือทําเป็นเครื่องพ้นจากกิเลสหรือว่าทําเป็นเครื่องพ้นจาก,กวัตตาสงสารหรือว่าทําเป็นเครื่องพ้นจากความทุกข์จะต้องเว้นส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตะกิลมถฐานโยก เว้นจากการทรมานตัวคือว่าอย่าอ,อาาุทานอย่าปล่อยให้ร่างกายหิวอย่างที่เราปฏิบัติมาแล้วในการก่อนและอย่าทรมานตัวเกินไปเพื่อการปฏิบัติอย่างนั้นเราทำมาแล้วทุกอย่างแล้วก็ทำมายิ่งกว่าใครทั้งหมดแต่ก็ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ ข้อนี้ถ้าเราจะเปลี่ยกคนได้ในปัจจุบันี่เห็นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านนิยมการเจริญพระกรรมฐานด้วยการทรมานตัวนั่งเครียดตามที่เห็นมาในที่บางแห่งนั่งกลั้นลมให้ใจบ้างบางทีก็ขแข่งขันเวลากันกตินี้ เราเจริญมาสกรรมฐานตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มตั้งใจว่าจะพักนอนลงไปประเดียวหนึ่งกุฏินอนเสียงนาฬิกากริง้งขึ้นมาอ้าวคนนั่งแล้วด้วยนะเราไม่ยอมแพ้ลุกก็มานั่งใหม่นั่งใหม่เพราะได้กำลังใจดีเกือบจะทนไม่ไหวอยากจะพักกุฏินอนเขนาาฬิการปลุกกริง้งมาแล้วแต่ความจริงเขานอนอยู่ ในกาปลุกเขาเมื่งตื่นเราก็ไม่ยอมแพ้ทําต่อไปเป็นอันว่าคืนยังรุ่งทั้งคืนไม่ได้อะไรเลยนี่เคยเห็นมาอย่างนี้เป็นการทรมานเกินไปท่านนั่งไปเห็นว่า,ารม์สหรือมันมมปวดเมื่อยทนไม่ไหวก็จะเปลี่ยนดิยาบทดเสียนั่งนอนยืนเดินทําได้เหมือนกันถ้าไม่ไหวจริงๆก็พักผ่อนอยาไปทรม,นมานมันมันจะเกิดเป็นโรคประสาท นีจ่จำนะจำแล้วก็ฟังฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ปฏิบัติตามห้ามการทรมานกายถ้าใครเป็นโรคกระบาดเนื่องจากเจริญพระกรรมฐานผมจะไม่รับผิดชอบทั้งหมดเพราะว่าทำแค่พอดีพอดีมันไม่ไหวก็นอนภาวนาให้มันหลับไปนี่อย่างนี้เรียกว่อาอัตตะกิรมาฐานนิโยกตรงเว้นเสียเรื่อการที่สองกามรสุขานิการนิโยค เวลาที่จะเริ่มภาวนาและพิจรารณาขนาดเดียวกันนั้นก็นึกอยากจะได้ชัน้นโน้นนึกอยากจะได้ชั้นนี้นึกอยากจะได้อย่างนั้นไอตัวอยากนี่ท่านแปลว่ากามคือความใครมันทําให้รมใจกระสับกระส่ายไม่มีผลในด้านของความดีนี่ขอท่านมโยคาวจรทั้งหลายจงเว้นอาการอย่างนี้เสีย อย่าทำย่าสร้างมันขึ้นมามันจะเป็นโทษมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับบรรดาท่านทั้งหลายส่วนที่ทำให้แทนไทายได้ดีองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมมาสันดากล่าวว่าต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาคือทำแค่พอเหมาะพอดีถ้านั่งท่านี้มันเมื่อแล้วก็พลิกได้เปลี่ยนอิทริยาบุได้ ตอนที่จะเปลี่ยนริยาบทก็ค่อยๆเปลี่ยนนิยาบทนั่งนานเกินไปถ้ามันทนไม่ไหวนั่งคามาถืานั่งพับเพียบก็ลุกก็มานั่งเก้าอี้ห้อยขายก็ได้เองกายนึกว่าเสมอว่าเราไม่ได้ฝึกกายนี่เราฝึกฝึกใจนั่งไม่สบายก็ยืนยืนไม่สบายคนเดินเดิน เราภาวนาหรือพิจารณาอะไรก็ทําอย่างนั้นแหละแต่ว่าเดินด้วยว่ายืนเมื่อนั่งยืนเดินไม่สมบายก็นอนนอนไม่ไหวก็ปล่อยให้มันหลับไปอย่าทรมานมันอันนี้เวลาตื่นตั้งใจไเสมอว่าก่อนจะหลับถ้าตื่นขึ้นมาเมื่อไรเราจะยึดอารมณ์นี้ไว้ทันทีเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็จับอารมณ์นั้นทั้งๆท,ท,ที่นอนอยู่อย่างนั้นแหละก็ทําตามตอนนั้นไปเลย หรือว่าไม่พอใจในการนอนจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จงจะลืมว่าพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ดีท่านได้จากการเดินพระกรรมฐานกองนั้นจะไม่เสื่อมเพราะเราได้มาจากอิริยาบถท,ที่มีการเคลื่อนไหวระบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายเวลาที่จะแนะนำกันสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วแต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันหมด สำหรับวันนี้ก็หอดไยก่อนต่อที่นี้ไปก็ขอสาวกองค์สมเด็จพระชินววจงพยายามทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ตั้งใจใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัยาศิยาใสจนกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวัสดี